ถ้าวันนี้นะคะคุณอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายดีตลอดกาลนะคะสาสาบอกเลยว่าคุณจำเป็นที่ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ แม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่นะคะออกมาขาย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 ค่ะ ซึ่งคุณรู้ไหมคะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ชอบการถูกขายค่ะ เพราะว่าเขาคิดเสมอค่ะว่าการขายคือการที่มาเอาเงินจากเขาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากเป็นแม่ค้าขายดีตลอดกาลนะคะ สิ่งที่สาสาแนะนำเลยนะคะ นั่นก็คือให้คุณนะคะส่งคุณค่าของสินค้าหรือบริการของคุณนะคะ ไปยังลูกค้าของคุณให้มากที่สุดนะคะ ยิ่งคุณส่งคุณค่ามากเท่าไหร่นะคะ โอกาสในการปิดการขายของคุณก็มากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะยิ่งคุณส่งคุณค่า ส่งคุณค่า ส่งคุณค่าให้กับลูกค้านะคะ หรือกลุ่มเป้าหมายของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็จะไว้ใจเชื่อใจคุณนะคะ แล้วก็จะรักแล้วก็ศรัทธาคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการซื้อซ้ำเนี่ยมันมีแน่นอนค่ะนะคะ ถ้าวันนี้นะคะคุณอยากจะเป็นแม่ค้าขายดี มีฐานลูกค้าแน่นและขยายฐานในทุกๆวันนะคะ ที่คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณจำเป็นที่จะต้องออกมาสร้างคุณค่านะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะ โค้ชสาสาชนัญชิดา Business Online Expert สวัสดีค่ะ